มากนะครับผมทางโรบินสันสกลนครแล้วก็เฮฟวี่แล้วก็ทางนิยมยีนนะครับผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ชาวสกลนครทุกคนแล้วก็ บ้านเรือนใกล้เคียงด้วยนะครับผมครับ
นะคะบ้านเรือนใกล้เคียงด้วยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะถ้า รู้จักกันมากขึ้นแล้วนะคะอยากจะฟังเสียงเพราะๆจากคุณเน็ตไหมคะ
โอ้ จะบอกว่าใครร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะครับผม
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะขอให้ร้องดังๆเลยนะ แฟนคลับด้านบน
ร้องดังๆเลยนะครับผม
นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะส่งต่อเวทีนี้ให้กับคุณ netsiraphop ค่ะ
ครับ ตื่นเต้นมากเพลงนี้
ไม่เคยลืมข้อตกลง ตั้งแต่วันที่เราสองคนเข้ามาอยู่ในเกม ต้องไม่รัก ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ห้ามเพ้อใจไปรักเธออย่าปล่อยใจให้ผูกพัน ก็คอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งรู้ว่าได้ปล่อยให้ใจมันหลงเพลิดเพลินอยู่ในเกม จนวันนี้ อยากจะดึงหัวใจให้กลับมาก็คงไม่ทันยิ่งไกลยิ่งรักขึ้นทุกวัน ขอไม่เล่นต่อแล้วจะได้ไหม เพราะถ้าต้องแข่งกับเธอเกมนี้คงต้องยอมแพ้แข่งต่อมันก็ไม่แฟร์เพราะตอนนี้มันรักเธอทั้งใจ ถ้าเธอจะเล่นมันต่อ แต่ฉันอยากขอให้พอ ก็ให้เธอชนะแล้วกันเพราะฉันมันไม่ไหว ถ้าต้องห้ามใจไม่รักเธอ พอได้ไหม จบสักทีกับเกมที่เธอคงชนะมันมาในทุกครั้ง คงจะชิน กับชีวิตแบบนี้ที่ไม่เคยคิดจะรักใครคงไม่มีหรอกหัวใจ แต่ฉันคงทำไม่ไหวหรอกแบบนั้น เพราะถ้าต้องแข่งกับเธอเกมนี้คงต้องยอมแพ้แข่งต่อมันก็ไม่แฟร์เพราะตอนนี้มันรักเธอทั้งใจ ถ้าเธอจะเล่นมันต่อ แต่ฉันอยากขอให้พอ ก็ให้เธอชนะแล้วกันเพราะฉันมันไม่ไหว ถ้าต้องห้ามใจไม่รักเธอ เพราะถ้าต้องแข่งกับเธอเกมนี้คงต้องยอมแพ้แข่งต่อมันก็ไม่แฟร์เพราะตอนนี้มันรักเธอทั้งใจ ถ้าเธอจะเล่นมันต่อ แต่ฉันอยากขอให้พอ ก็ให้เธอชนะแล้วกันเพราะฉันมันไม่ไหว เธอต้องห้ามใจไม่รักเธอ
โอเคขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณเน็ตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห